ไฟไหม้10 ครั้งไม่เท่ากับการเสียการพนัน1ครั้ง สุภาษิตนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ที่ผมก็เจอมาแล้วนะครับทำให้หมดเนื้อหมดตัวเลยนะครับ จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ผมมีรายได้7 หลักทุกๆเดือน สวัสดีครับ ผมดร.บัญชาพงษ์รักทรัพย์สินครับ ผมเกิดที่เชียงรายนะครับ แล้วก็ไปเรียนที่สิงคโปร์นะครับ คุณพ่อผมนะครับ คือท่านก็ไปคบเพื่อนไม่ดีนะครับ ไปเล่นการพนันทำให้หมดเนื้อหมดตัวเลยนะครับ อย่างที่เราเคยได้ยินว่าไฟไหม้10 ครั้งไม่เท่ากับการเสียการพนัน1ครั้งนะครับ สุภาษิตนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ที่ผมก็เจอมาแล้วนะครับทำให้ครอบครัวผมนี่นะครับ ก็คือหมดเนื้อหมดตัวเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย ผมต้องกลับจากสิงคโปร์นะครับ Welcome to Thailand. เบอร์คุณพ่อผมนี่ก็มีเพื่อนอยู่ในหลายวงการนะครับ ตอนนั้นผมก็ฝากผมไปทำงานอยู่ที่บริษัทที่ผมเคยทำงานนะ ในจังหวะนั้นผมก็ทำธุรกิจนะครับ ส่งออกนะครับ และก็นำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ และก็มาเจอวิกฤตปี 40 นะครับ ตอนนั้นผมก็เป็นหนี้ประมาณ 50 ล้านนะครับ พอโดน NPL ปั๊บนี่เราไม่มีเงินทุนแล้วทำให้ผมก็เครียดนะครับ และก็มีอยู่วันหนึ่งครับ เพื่อนก็โทรมาหาผมว่ามันมีธุรกิจตัวหนึ่งนะเพิ่งเปิดขึ้นครั้งแรกในโลก หลังจากที่ศึกษาปั๊บเนี่ยผมตื่นเต้นนะครับ นอนไม่หลับ 7 วันนะครับ ถ้าเราคิดดูนะจากการที่ติดลบและสามารถเคลียร์หนี้ได้ภายใน 2-3 ปีนี้มันไม่ธรรมดานะครับธุรกิจนี้ ผมทำงานประจำนะเป็นนักบริหารมา 15 ปีนะครับ และก็ทำธุรกิจส่วนตัวอีก 5 ปีกว่าๆนะครับ มาธุรกิจเครือข่ายใช้เวลาประมาณ 20 ปีผมได้เกือบ 150 ล้าน 150 ล้าน 150 ล้านนะครับ การทำธุรกิจอะไรก็ตามนี่นะครับ เราจะต้องรู้จริงครับ ถ้าเราทำธุรกิจไม่รู้จริงเราก็ทำให้เราเนี่ยเสียโอกาส เสียทั้งเงินทั้งทรัพย์ เสียทั้งเวลาไปด้วย ฉะนั้นธุรกิจเครือข่ายเป็นคำตอบที่ถูกต้องถ้าเรามาศึกษาจริงๆครับ อะไรครั้งแรกก็ตามเนี่ยมันจะมีอุปสรรคมากมายนะครับ เราต้องอดทนให้ได้ครับ เวลาเรามีค่าครับ อายุเรามากขึ้น แต่หลังจากที่เราจับมือกับท่านประธานประเสริฐวิวัฒน์ทรัพย์นะครับ ท่านรู้จริง รู้ทุกมิติของ network เพราะท่านผ่านประสบการณ์นั้นมา 30 ปีแล้วนะครับ เป็นที่ยอมรับระดับโลกเลยนะครับ ท่านสามารถที่จะสร้างมนุษย์เงินล้าน ไม่ว่าเป็นคนยุโรป อเมริกา เอเชียเรานะครับ ไม่ธรรมดานะครับ เราต้องจับมือกับคนอย่างนี้ครับ จะพาเราไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจน จากคนที่ติดลบเป็นหนี้ 50 ล้านนะครับ และปัจจุบันนี้ผมปลอดหนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ การที่เราสามารถที่จะปลดหนี้ได้ต้องทำถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลานะครับ เรียนรู้มันแล้วก็ลงมาทำมันจริงจังอย่างสม่ำเสมอนะครับ และสุดท้ายเราจะได้คำตอบว่ามันลดเวลาให้เราได้นะครับ ผมพิสูจน์มาแล้วว่า 20 ปีผมได้เกือบ 150 ล้านนะครับ ผมสามารถเคลียร์หนี้ทั้งหมดที่ผมมีได้หมดเลย จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ผมมีรายได้ 7 หลักทุกๆเดือน ธุรกิจเครือข่ายเป็นคำตอบที่ทุกคนต้องเรียนรู้จริงๆครับ วันนี้เราจับมือคนที่รู้จริง แล้วก็ทำให้เราสามารถประสบความสำเร็จได้ระยะอันสั้นนะครับ ท่านอย่าลองผิดเลยครับ มาลงทุนที่ FS ดีกว่าครับ ผมรับรองว่าพิสูจน์มาแล้วครับ สวัสดีครับ